เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRzเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับก็วันนี้ฮะผม mod ที่เราจะมาเล่นกันนะครับก็คือ mod ที่เราเนี่ยจะสามารถแบบว่าแปลงร่างเป็นตัวอะไรใน Minecraft ก็ได้นะครับผมโดยการฆ่ามันนั่นเองนะครับอย่างแรกเดี๋ยวอมตัดไม้ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ craft ดาบนะครับมันจะได้แบบว่าไล่ฆ่าง่ายนะครับอะไรอย่างนี้นะ ก็ตัดสักสามบล็อกน่าจะพอนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาครับผมกล่อง craft นะฮะปึ๊บโอเค craft ดาบไม้เอ้ยเดี๋ยว <laughs> วางผิดนะครับโอเคดาบไม้มาแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราเจอหมูฆ่าหมูก่อนเลยละกันนะครับผมนี่พอเราฆ่าเสร็จนะครับมันก็จะมีขึ้นเป็นวิญญาณหมูนะครับก็ปุ๊บเข้าไปเก็บมาครับผมอ่ะพอเราเก็บเสร็จนะครับผมกดตัว X ครับผมอ่ะมันก็จะมีให้เลือกนะครับแปลงเป็นหมูปุ๊บนี่กลายเป็นหมูเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้นะครับก็มีเลือดอยู่ห้านะครับมุมมองก็จะต่ำลงด้วยนะนี่ครับผมหมูไล่ฆ่าหมูนะครับนี่อย่างโหดเลยเออเออโอเคครับผมโอเคครับผมคืนร่างแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นวิญญาณหมูปุ๊บโอเคครับผมเก็บมานะฮะเดี๋ยวต่อไปเป็นอะไรดีเป็นแกะละกันนะครับผม เอาละฮะเจ้าแกะเจ้าแกะเฮ้ยจุ๊บฆ่าแกะครับผมนี่แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นวิญญาณแกะนะครับก็สามารถเลือกเป็นแกะได้ครับผมนี่ แกะมีเลือดแค่สี่เองเหรอหัวน้อยกว่าหมูอีกนะเนี่ยนะครับผมก็ผมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วอยู่นะมาเดี๋ยวลองฆ่าอันนี้ดีกว่านะครับเป็นลาใช่ไหมตัวนี้นะครับเดี๋ยวกลับเป็นล่าคนก่อนแล้วกันฮึบ อ่าน่าจะฆ่าสะดวกกว่ามาดิครับก็มาดิครับเออเออตายตายเอ้ยถึกจังเลย <laughs> ถึกจังเลยโอเคครับผมมา ลองเป็นอันนี้ดูนะครับผมว่ามันน่าจะวิ่งเร็วกว่าหูยเลือดอย่างเยอะเลยคือเลือดเยอะกว่าคนอีกครับหืมเฮ้ยผมอยากอยากเจอม้าว่ะมันจะมีม้าหรือเปล่านะเป้าหมายในคลิปนี้นะครับผมคือการได้เป็นอ่า Ender Dragon แล้วก็กลับมาทำลายหมู่บ้านนะครับผมน่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะตอนนี้ผมวิ่งนานๆปุ๊บก็หิวนะครับมากินกินเนื้อหมูสักหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> มากินเนื้อหมูเฮ้ยนี่นี่เจอไก่ครับผมเดี๋ยวลองเป็นไก่ดูดีกว่านะครับปุ๊บไก่หลับไปโอเคไหนลองแปลงเป็นไก่ดูสิโอ้โหไก่มีเลือดแค่สองเองนะครับไหนลองดูซิแบบว่าความเป็นไก่เนี่ยมันจะแบบสร้างบ้านหนึ่งบล็อกได้ไหมนี่ไงสามารถอยู่แบบเป็นหนึ่งบล็อกได้นะครับไหนลองสร้างบ้านหนึ่งบล็อกดิ ปึ๊บอ่าปึ๊บเฮ้ยจุบ เฮ้ยชุบ โอ้ยลำบากว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างตอนเป็นคนก่อนอยากอยากลองมานานแล้วผมผมไม่เคยเล่น mod นี้เลยนะครับ อยากลองดูซิพอเป็นไก่ปุ๊บสร้างบ้านหนึ่งบล็อกมันจะเป็นยังไงโอเคฮึบฮึบฮึบ นี่ บ้านหนึ่งบล็อกนี่ฮะอ่ะประมาณนี้ละกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอันนึงอีกอันนึงปิดตรงนี้ไว้โอเค มาต่อไปเราจะไปเป็นไก่ครับปุ๊บไก่เป็นไก่ฮึบนี่ <laughs> อยู่ในบ้านได้ครับผมบ้านแสนอบอุ่นนะมา ไหนไก่ไก่ไก่ถือดาบไม่ได้นะครับแต่ว่าจ้วงทีเดียวก็ตายนะครับถือดาบไว้เนี่ยปึ๊บแล้วเวลาตกดิปึ๊บนี่มันก็จะค่อยๆตกนะครับนี่กระพือปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> น่ารักเชียวนะครับผมมาแปลงร่างคืนก่อนแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ผมวับลงมาสำรวจในถ้ำนะครับแบบว่า อาจจะเจอค้างคาวก็เป็นได้นะครับหรือไม่ก็เจอซอมบี้อะไรเงี้ยอ่าเราต้องลองสำรวจดูนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ก็นี่ไงเจอค้างคาวแล้วค้างคาวซะหน่อยละกันนะครับผมเผื่อแบบว่ามันจะได้เออบินได้ไงอะไรเงี้ยขอฆ่าค้างคาวสักทีหนึ่งสิสักทีหนึ่งโอ้โหหายากเหลือเกินเออบินอย่าบินพึ่งอย่าพึ่งบินหายไปไหนเอ้ยโอเคฆ่าได้แล้วผมเก็บวิญญาณมันมาซอมบี้ด้วยเลยละกันนะครับผมโอเคโอเคขอหลบก่อนตอนนี้อ๋อกลายเป็นค้างคาวผมปุ๊บนี่เฮ้ยพอเป็นค้างคาวปุ๊บนะครับผมแบบว่าอ่ามันมันสว่างไปหมดเลยนะครับผมนี่อ่าสะดวกและบินได้นะครับไหนฆ่า skeleton ดิว่าไงว่าไงว่าไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยเฮ้ยเลือดน้อยโอ้ตายเลยโอ้โห งานเข้าเลย เฮ้ยผมลองหาก่อนแป๊บนึง <laughs> หาไม่เจอแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวอยู่ประมาณตรงนี้ก่อนละกันเอาละฮะตอนนี้เป็น game mode ศูนย์นะครับก็นี่ฮะสามารถบินได้นะครับผมแล้วก็แบบมี night vision ติดตัวนะครับซึ่งก็จะสะดวกมากเลยไหนลองเป็นซอมบี้ดูดิเอ้ยตอนแรกผมเก็บซอมบี้มาแล้วไหมเหรอโอเคเดี๋ยวฟาร์มของใหม่แป๊บนึงนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วทำเป็นดาบหินเลยดีกว่านะครับมันจะได้แบบว่าแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคขุดทางแป๊บนึงครับผมชืบชืบชืบโอเคมา ดาบหิน นะแล้วเลยกลายเป็นค้างคาวนะครับผมนี่แบทแมนครับผม มาหาลงเหมืองกันดีกว่าครับผมโอเคนี่ตรงนี้มีเหมืองอยู่นะครับเดี๋ยวลงมาเลยละกันปึ๊บอ่าบินนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าคือ <laughs> สว่างโคตรนะครับไม่ต้องพกอ่ำท็อตอะไรเลยโอ้โห skeleton โคตรเยอะเยอะเกินเยอะเกินโอ้ยเยอะเกินไปอะเป้าตายแน่ฮะตายแน่ <laughs> เอ้ยเยอะไปเยอะไปผมว่าต้องกลายเป็นคนปกติแล้วฮะจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บอ่าแปลงร่างคือมาเป็นคนครับแต่ว่าแบบหืมจะบอกว่าแบบ <laughs> มันมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยจุบมืดอะมันมืดอะเออโอ้ยโอ้โหตายอีกแล้วโอเคผมกลับมาแล้วคุณผู้ชมผมกลับมาแล้วมาดิก็มาดิ skeleton โอเคผมเก็บวิญญาณมันมาด้วยฮะฮึบตัวเมื่อกี้โอเค เรียบร้อยนะครับมาลองดูซิอ่านี่ไงมี skeleton มาแล้วผมไหนลองเป็น skeleton ดิปึ๊บนี่ฮะเป็นโครงกระดูกครับผมซึ่ง ไอ้ skeleton มันไม่มีอะไรมาให้เลยนี่หว่าโอ้โหแย่เลยเป็นค้างคาวดีกว่าถ้างั้นปึ๊บนี่ได้แสงสว่างด้วยปึ๊บโอเคฮะลองบินดู creeper เหรอเออ creeper มันจะเป็นยังไงกันนะครับปึ๊บปึ๊บเฮ้ยต้องอย่าเพิ่งให้มันระเบิดอ่ะเอออย่าเพิ่งให้มันระเบิดแล้วลองฆ่ามันดูเอ้ยจุ๊บเออนี่ไงเก็บมาครับผมวิญญาณ creeper มาตอนนี้เรากลายเป็น creeper แล้วครับระเบิดได้หรือเปล่ากดตัว V อุ้ย <laughs> ระเบิดแล้วตายเลยนะฮะนี่กดตัว V ครับผมคือตัว V เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อใช้พลังของตัวนั้นๆนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยโอเคผมว่ามันหมดเวลาสำหรับอ่อมบนโลกนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป Nether กันต่อดีกว่านะครับ ก็เอ่อนี่ obsidian มาเราจะไป Nether กันครับผม เพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่ะ flint and steel จุดเลยนะครับไปไปบุก Nether กันต่อดีกว่าเออโผล่มาแล้วฮะเดี๋ยวเราลองหาปราสาท Nether ดูครับผมโอเคมาเจอ Nether Fortress ละเดี๋ยวผมแปลงเป็นตัวอะไรดีวะเป็นค้างคาวก่อนละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะบินแบบว่า คือผมจะฟาร์มตัวที่แบบมันโหดๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเอาไปสู้กับเอ่อ Ender Dragon อะไรพวกนี้นะครับก็มาเริ่มจาก Pig Zombie แล้วกันเฮ้ยจุ๊บอ่าก็มาดิครับก็มาดิครับให้เรียงตัวเลยอ่ะเออก็มาดีก็มาดีนี่บินได้ครับผมโกงจัดนะฮะเฮ้ยจุ๊บแต่ถ้าผมถ้าโดนตบทีเดียวน่าจะตายนะโอ้โหมาจากไหนอีกอะอ่าค่อยๆมาค่อยๆมาเรียบร้อยแล้วผมฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ก็ ฆ่าต่อไปเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โห drop เต็มเลยนะฮะโอเคเก็บวิญญาณมาครับผมปึ๊บอ่ะกลายเป็นซอมบี้เอ้ยมันไม่ขึ้นว่ะนี่มา Pig Zombie นะครับเป็นไงมั่งวู้ ไม่รู้ damage เยอะขึ้นหรือเปล่าแต่เฮ้ยเนี่ยเจอ Blaze แล้วนะครับผมจะมาฟาร์ม Blaze ครับผม Blaze นี่คือแบบว่ามันค่อนข้างโกงเลยครับนี่ Blaze ครับผมนี่นะลองแปลงเป็น Blaze ดูดิ นี่ครับก็บินได้นะครับผมนี่ยิงลูกไฟได้ด้วยนะครับเอาละได้ตัวโกงมาแล้ว เฮ้ย Wither Wither เหรอ Wither เหรอก็มาดิ Wither ก็มาดิครับเฮ้ยยิงลูกไฟไม่เป็นไรเฉยเลยไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปลองฟาร์ม Ghast ด้วยนะ Ghast มันแบบว่ายิงลูกไฟระเบิดได้อะไรเงี้ยเออเจ๋งอยู่นะครับมา Wither Skeleton ลองแปลงมาดูดิปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมตอนนี้เป็น Wither Skeleton แล้วฮะก็มาดิครับมาดิครับเออเออเฮ้ย damage มันเยอะหรือเปล่าเนี่ยมาไปเป็น Blaze ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวออกมาข้างนอก ปึ๊บปึ๊บออกมาทางไหนดีนะทางนี้แล้วกันโอเคมาผมได้ยินเสียงอยู่นะครับผม ไอ้เจ้าปากกาโฮนี่ความรู้สึกตอนได้เป็น Blaze นะครับผมก็นี่จะยิงลูกไฟยังไงก็ได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดประเด็นตอนนี้คือผมหา Ghast ไม่เจอครับผมเฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแมกมาเหรอเฮ้ย Magma Cube เออมันเป็นยังไงมั่งครับพอถ้าเราฆ่ามันเนี่ยปึ๊บอ่ะได้ตัววิญญาณมาแล้วไหนลองแปลงเป็นหน่อยปึ๊บ ว่าไงฮะโอ้โหเลือดแค่สอง <laughs> เด้งดึงนะครับผมโอ้โหชีวิตมันช่างน่าสงสารจริงนะครับเฮ้ยกว้างขนาดนี้ต้องมี Ghast แล้วไหมอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วยิงลูกไฟไปยิงลงไปดิยิงไปดิจะโดนหรือเปล่านะ ไม่โดนไม่โดนด้วยงั้นผมจ้วงเลยแล้วกันก็มาดิ Ghast ก็มาดิเออนี่นี่ ได้ achievement ด้วยครับผมโหวิญญาณมันอันใหญ่เหลือเกินนะครับไหนลองแปลงเป็น Ghast ดูดิฟืบโว้วโว้ว อุ้ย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 เฮ้ยโดนไฟไม่เป็นไรเว้ยมันมีกันไฟด้วยไหนผมลองยิงลูกไฟระเบิดดิเป็นไงฮะเป็นไงฮะอืม นี่นี่ค่อนข้างโหดค่อนข้างโหดเฮ้ย เฮ้ย Ghast ปะทะ Ghast ว่ะ เมื่อ Ghast ยิงลูกไฟใส่ Ghast จะเป็นยังไงนะนี่อย่างเท่เลยครับผมเอาละครับผมในเมื่อเราฟาร์มนะฮะตัวที่แข็งแกร่งที่สุดที่เราจะหาได้มาแล้วในนี้เนี่ยเราจะกลับไปโลกก่อนแล้วครับผมเคลปุ๊บโอเคไหนลองเอามายิงดูดิหืม Ghast บุกโลกครับผมเฮ้ยอย่างโหดเลยนะฮะซึ่งมาเราจะเอา Ghast เนี่ยไปฆ่าอ่ะ Ender Dragon กันดีกว่าโอเคตอนนี้ผมว่าผมกลับเป็นร่างปกติก่อนนะครับเราจะสร้างอ่าประตูอ่า Nether เอ้ยประตู ดี เอ็น ปึ๊บปึ๊บอ่าวางไปวางไปโอเคครับผมแล้วก็วางไปเลยฮะปึ๊บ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 ไป ตรงนี้มาแล้วครับผม กลายเป็นเอ่อกลายเป็นปากาโฮนะครับนี่โคตรเท่นะครับผมอยากลองฆ่าอ่า Enderman มานานแล้วมาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา Enderman Enderman โดนโดนระเบิดโดนระเบิดอ่าไม่เหลือซากเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงใหม่สิฮึบฮึบ พอดีต้องการอ่อมจะแปลงเป็น Enderman นะครับผม เฮ้ยฟันเอาก็ได้มามาดิก็มาดิ Enderman ก็มาดิเฮ้อเออเออตัวเราใหญ่กว่าเยอะครับผมอย่าไปกลัวเออ ฆ่าแล้วนี่ไงปุ๊บเก็บมาครับผมไหนเป็น Enderman ดูดิฮึบ game mode ศูนย์แป๊บอุ้ยเลือดสองสองสองเขาละหลองหลอดเลยนะแล้วก็กดปลาปุ๊บอ๋อกดตัว V ก็ warp ได้เลยนะครับแบบนี้ ปุ๊บอ่า นี่ซึ่งแขนก็จะยาวอย่างงี้ครับโอ้ย กดตัว V warp นี่มันก็จะมี delay warp ของมันนะเอ้ยไม่ดิมันดีแค่เล็งมันก็ warp ได้แล้วนี่หว่านี่ปึ๊บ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 ขึ้นเลยขึ้นไปเอ้ยเฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้อืมนี่ขึ้นมาบนนี้ครับผมขึ้นมาบนนี้เออเออตายโอ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมบินก่อนบินเป็นอันนี้ไปก่อนปึ๊บอ่าเป็นเบสไปสู้น่าจะหมอนะเอาล่ะไปฆ่าอ่า Ender Dragon กันนะครับ ก็มาดีครับเฮ้ยถ้าเป็นแก๊สอะถ้าเราเป็นแก๊สแล้วเรายิงใส่ไอ้นี่ก็ได้นี่หว่า เนี่ย ยิงระเบิดใส่อันเนี่ย ไหนลองดูดิตุ้มตุ้มไม่โดนไม่โดน เอาให้โดนดิเอาให้โดนเออ นี่แน่โดนไหมโดนสักทีเอาไม่โดนอีก เออนี่ไงก็ดับได้นะครับวิธีนี้ ตุ้มเฮ้ยถ้าเป็นเบสก็น่าจะได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคนี่นี่นี่ยิงลูกไฟเข้าไปครับ ได้หรือเปล่านี่ได้เหมือนกันนะ ก็มาดีก็มาดี ตึ๊บนี่ระเบิดครับผมระเบิดไปฮะ เออเฮ้ยแต่ตอนนี้ใกล้ตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ต้องระวังหน่อยแล้วอ่า โอเคอันนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ระเบิดครับผมมา เฮ้ยอันนี้มันติดกรงนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเป็นไอ้นี่ดิปากกาโฮปากกาโฮระเบิดมาหน่อยอุ้ยผมว่าเป็นแก๊สน่าจะไม่ไหวนะครับมันตัวใหญ่ไป เดี๋ยวเอาอันนี้แหละมา ฆ่ามันเลยแล้วกัน Ender Dragon เนี่ยอยากฆ่ามานานแล้วฮิวเหรอมีฮิวแล้วไงอ่ะ ก็มาดิครับ นี่เฮ้ยติดอะไรตรงนี้อ่ะติดอะไรตรงนี้อ่ะ โดนดิครับโดนดิครับ เฮ้ยมันฮิวอยู่อ่ะไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาเลยละกันฮะทุบเลยละกันทุบเลยละกันเออ เอาละมาหมดแล้ว มาใส่เดี่ยวกันหน่อยมา เอาผมรับพลังลูกไฟไว้ฮะ ไม่รู้ damage เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยเออ ก็มาดีก็มาดี นี่ก็โดนอยู่นะครับ ไม่ไหวแล้วขอ strength แล้วกันฮะเสียเวลานะครับผมข้ามมันเลยละกันก็มาดีนี่บินตามได้นะบินตามได้ฮึบฮึบ Ender Dragon ตายซะเถอะตายซะเถอะนี่ สิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ครับผมนี่เก็บวิญญาณมันมาฮะ นี่ไงโอ้โหได้สองเลยเหรอ <laughs> ทำไมได้สองเลยวะมาเดี๋ยวลองไปลองถล่มหมู่บ้านดูฮะปึ๊บโอเคกลับไปฮึบเอาละฮะ เป็นตอนเช้า ปึ๊บ Ender Dragon มาแล้วนี่เดี๋ยวไป game mode ปกติก่อนไหนๆก็ไหนๆละ มาแล้วฮะโหดูเลือด <laughs> ดูหลอดเลือดโคตรเยอะเลยครับผมยิงได้ไหมนี่ยิงพ่นไปครับผมปึ๊บเป็นเหมือนแบบว่าลมหายใจมังกรนะครับนี่นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปให้เต็มหมู่บ้านเลย นี่โอ้โหโคตรเท่นะครับโอ้โหเริ่มแหลกแล้วฟงฟริงฮะฟงฟริงโอเคเป็นไงโอ้โห <laughs> ก็คือตายเรียบครับผมลุงตายเลยฮะดูดิ นี่ครับผม โหแหลกเลยฮะตอนนี้แหลกเลยนี่ Ender Dragon มันก็สุดยอดอย่างนี้เองครับลองดูหมูกลุ่มนี้ดิโดนเป็นไงฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โดนพิษลมหายใจครับผมกัดก่อนเข้าไปเพื่อ ตายนะครับเอาละฮะก็ถ้าใครอยากมาเป็น Ender Dragon แบบผมนะครับก็สามารถโหลดลิงก์ mod ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ